สวัสดีค่ะสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะมื้อนี้พามาตากแดดเด้อค่ะมื้อนี้แดดแห้งแห้งแห้งเบิ่ง แดดแห้งคักจนกระตาหอบแหกแหก มากะมาขุดกระปูได้จักโตละบุ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกโต ฮ้อนเขาห่มบ่ได้ทาย บ่ทันได้ทายพ่อโตดอก เบิ่งติล่ะมื้อนี้แดดแห้งกะ แล้วกะอีหยังเกาะสถานการณ์มื้อนี้เป็นสีเงียบๆมื้อนี้วันที่12 ธันวา68เนาะสถานการณ์ชายแดนตอนนี้ ถ้า มื้อนี้บ่ได้ยินเสียง แต่ว่าทางเมืองเพิ่นได้ยินเสียงอยู่ พอน้องไก่โทรบอกว่าได้ยินเสียงตุ่มๆอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ทางบ้านนี่บ่ได้ยินเสียงเลย เงียบ ติดตามข่าว ตลอด สถานการณ์อย่างใกล้ชิดทุกท่านทุกคนนั่นแหละเนาะเพราะว่าช่วงนี้ มีแต่คนแบบเฝ้าหน้าจอเลย ถ้าเบิ่งข่าวสาวเจ้ยก็ถ้าเบิ่งข่าวคือกันอีพอ หอดบ่หอดเนี่ย โอ้ยหูกระปู มันเลยเป็นโฮมๆเขาก็โกนเบิด กระปูปู ซ้ำมันบด นี่จะผึ่งอันนี้เด้อ แดดจะผึ่งออกเด้อ หอดผำมันแล้ว เฮ้ย
ตัวใหญ่อยู่ตัว
ผู้แม่ใกล้
ตัวแม่
ผู้ ทำมันแล้ว นี่ มึงผู้ใดมากวนบ่ถมงัวเขาสิตกขาหัก
พอดีซอยจุ
หมุนเบิ้ง ยังไปทางพุ่น จะปุ่นหนึ่งกับพ่อ
เออตัวนี้ก็พอแล้วนี่
บ่เลี้ยว
เนี่ย
ลอยโต้
ปุ่นหนึ่ง
ลอยโต้ผู้ได้ใจสิพ่อปุ่น
เศร้า
ไอ้โอ้คือลงจังสิ
หูเอียน
โอ้โหจุจี เออ
เอียงอะ
กระปู ไปเอาเขา พี่กองสาสานี่
ห่วยยาเด้อ
นี่ค่อยๆอ่ะ โอ้เออ ตัวนี้หูสั้นหูจุจี
นี่หูจุจีนี่ เออ
ต้องทำมาหากินคือเก่าเลยค่ะพี่น้อง ทำก็บ่ได้กิน ว่าแหละ คือจังเฒ่ายายเราอยู่ไส้แดดเราก็ยังว่า ขายของก็ต้องขายย่านก็ต้องขาย งวดค่ารถงวดบ้านเพราะว่า ย่านก็ย่านแต่ย่านเขายึดรถยึดบ้านแล้วว่า ก็ต้องมาขาย เฮานี่แหละ
ผมว่าเฮ็ดจะได้ให้มันโคตรง่ายอะ
มันจะได้ลูก
กลางไมโครมาเลย
โอ้ย โอ้ย
ห่วยบอกให้จ้างแมคโครมาจกเดียวนั่นล่ะ
ได้ลองขุดให้แม่เบิ่งเบิ่ง
โอ้
จักหูหนึ่งโซ่เนี่ย
มันสิหอบ แต่ว่าถือกระสอบอันนี้ได้อยู่
<coughs>
พอโดยแล้วผางก็บอกว่าพามาตั้มสมบกฮุงลวกหอยแล้วอะ
นะ
แม่น
โอ้ ผักเนาะแล้วลวกยังแล้วล้างไผ่ยัง
บัวแล้ว แล้วนอนก้นงากงากอยู่
<laughs> คือบ่บอกว่าพ่อโดยลวกหอยถ่าเด้อคือบ่ว่า
แล้วลวกมันทาอยู่
ลวกมัน
อืม
อุ้ยกระปูของอีหยังกระปูของเอียน ถอย ถอย
บ่ได้อยู่ไกลเด้ล่ะ
ถอย ถอยใกล้ๆลูก ไปหู อืม อืม อีพอกู ปาด เสือหมอนทองกู เออ อืม โอ้ย กระโด กระโดแลปื้อปื้อ <laughs> นึกว่าแต่อีตะลิงปิงนั่น โอ้ย เออ
โอ้ย
ไปกิน ตื่น นี่ หอย นี่ไง นี่ตัวกระปู
โอ้ยแดด หมวกบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวบ่ได้ใส่ มันน่ะยาก
<laughs> ต้นนี้ก็เหือหย่อยเนาะดำเนาะ
บ่ให้เหื่อย่อยนะเบิ่งแดดติล่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง
ธรรมดาเลย
โอ้ย ตาย
เบิ่งแดด โอ้ยอย่ายกสูงเอาแท้กล่องมันสิฮ้อน
โอ้ยเขาก็ต้องถ่ายจังซี่ว่ามันจังสิคือ โอ้ยตกหลุมกับปูซะเลย
อ่อนแห้งพี่น้องเอ้ยแดด
ขนาด
สุดยอด
สุดโคกสุดขี้สุดตด
ไปกินตำบักหุ่งกับต้มหอยดีกว่า ร้อนร้อนมาก ไหนดำหมดแล้ว ลูกยิ่งคนดำๆอยู่ด้วย
เสือ ยังสิมาว่าคนขาวอยู่ ว่าไปพี่น้อง
บวยเกิดมาของดี อุ้ย หอยเขาไง โศกจังยายบวยก็ดีคือกัน ล่มมาแต่ทางฝุ่น กินนี่หยังเดี๋ยวนี้
พูดข่อยพาดบักหอยเน่า
นะ
พูดสองสามหน่วยบ่แม่นกินหี
โอ้ย อุ้ยหน่วยใหญ่ โอ้ยายบวยหูอันนี้วิธีโศกเอาอุ้ย
นี่แหละเอาไปแนวแนว
ดีนะที่เจ้ายุ่มตีนไว้
บ่แม่นกินหี นี่น้ำมือข่อยแห่งเหม็น
นาแอะสะพ่อ ไอ้
เอาจอบสูกสูกคือข่อย นี่ก็สิหน่วยหนึ่งเลย
น่ะ อุ้ย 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 หอยเชอรี่สีทอง โอ้ย โอ้ หม่องน้ำมันไหลเนาะ ยายบัวเนาะ
วางหันมันขอนหลาย
ใกล้ดูเบิ่ง เบิ่งลูก
บ่
เศร้า เศร้า เศร้า
เห็นบ่นี่ พุ่น อีเต่า โอ้ เพิ่นไปแหนกระดูกหมูเขา
นี่ นัวแต่เห็นหอยเน่าอีตา
นี่เด้หน่วยมัน
ไหน ใส่ เห็นบ่ลูก
เห็น
นี่
ก็เอาข่อยเอาจอบสูบมันก็บ่อันนี้
มันลงเลิกบ่ล่ะ
สิเลิกตัวพอมันหมกมัน
หน่อยก็มี หน่วยใหญ่ก็มี
เขานั่นเรามา อันนั้นพื้นอยู่นี้ เราเอาไปต้มกินแล้ว บักใหญ่หนึ่ง
มา แจ่วส้มหุ่งที่เนาะ
ไปก่อยซื่อๆ นี่ล่ะ หอยตอนนั้นแล้วคนกระปู
โอ้ย
เลาะหิมหิม เลาะหิมหิมกระแทกกะอันนี้
โอ้ โอ้
ย่านมันเน่ากับของน่ะ
ตัวเน่าก็มี
เออ
ตัวดีก็มี
ไหน
เนาะ อุ้ย อุ้ย
ก็ย้อนข่อยเอามือบ่ายให้มัน มันเน่า
นี่
นี่บ่เน่าดอก ลองเคาะเบิ่งคันบ่ออกน้ำ ออกน้ำดีได้ บ่แม่นน้ำเน่า
ข้าวอยู่ บ่เน่า
อุ้ย ปวดแอว ข่อยว่ามันอยู่ในฮ่มดอก บ่ข่อยสิว่า
อืม
ดังกึ่งสีหน่วยใหญ่เลย อาจจะบอกผู้ใดดีว่า
บ่ได้เทบอกอีจื้อ
เอาไว้ทำมาหากินเวลามันอึดแล้วอะ เอาไว้เจ้าเฮ็ดแต่คิดซื่อๆ เลย
โอ้ย โอ้ย หอยเน่าแหม มันลอยมา
เอ้ย นี่น้ำมือข่อยเหม็นพึ่ง
ๆ ตอนนั้นก็
พูดข่อยพาดพิง
โทนดมไว้เนาะ อื้อหือ ถืกใจ อุ๊ย ถืกใจดำๆ อยู่ในหอยอยู่ในหอม อู้
นี่ก็สามหน่วยสี่หน่วยอยู่ในนี่ บักหอยเน่า
อุ๊ย ปวดขา โอ้ อู้ ลุ้นลุ้นอู้ดี ไม่เคาะปากออกก่อนมันคม
บ่แม่นเน่าตินั่นดมเบิ่ง
บ่บ่บ่
บ่ข้าวอยู่นี่
บ่เน่าดอก
หัวมันดูดีดูดีอยู่ อย่างวันภูมิบินต่ำโฉบแม่เท่านะ
น่าบ่หอยเน่าเนาะ บ่หอยเน่ากับปูเน่านี่อย่าบังอาจ
อย่าอันนี้ สุดยอดเลยได้กินเพิ่น
ขายเลยดิ
ก็ อุ้ยบ่แม่น
มันเน่าแห้ง
มันแล้วแต่นี่ดอกยายบวย
มันเน่าแห้งอีหลีเจ้ายังว่าอันนี้ข่อยว่าบ่แม่นบักหอยเน่าข่อยว่าก็ข่อยไปบ่ายเอาน้ำมัน มีหอดนอนเว้ย เหม็นหูหูหูข่อยเลยเอาผาดไปทางหู หูจังสิเอาขี้ดินถมเลยสิดี
เนาะ
จ้าไปผาดเอา
อยู่ลงหูเลี้ยงหอยเลี้ยงปูตัวนี่ อยู่ไกลๆอยู่ไกลๆ
ฉันสิว่าอะเงาะ
อย่ามาต้อมเด้อแมงวันเอ้ย มาต้อมข่อยไหน โอ้ ว้าย โอ้
อิหยัง
นี่ก็ปู
เบิดละมั่งนี่บองบักหอย
โอ้ยพูด
น่ะ
ตลอดแนวเอ้ย นึกว่าแถวนั้นเราปนกับปูเราพอแล้วก็สิสู
โอ้
สไลด์ซื่อๆ
ยังมาไกลๆนี่ โอ้ย ไม่ได้ไงสิ
บ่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 เน่าดอก
ดิ หูกับปูใหญ่ก็มีแบบนี้
กลนลง
เลิกบ่
บ่อันนั้นดอกบ่ค่อยเลิกดอก โอ้ยมันเป็นหนามเนาะ
โอ้ย แม่นบ่ยายบัว
จากนั้นแต่ข่อยไปถามไผ
โอ้
ข่อยบ่ได้กลนนำ
ตามที่พ่อใหญ่อยู่กุนนี่ เพราะว่าหน้าเจ้าได้กับปูเลิกงานนี่
เลิก
ปูงานตื่นอยู่พูน
งานตื่นบ่มีสัตว์
เออผัดบ่มี งานดากร่ำคุดแต่หน่อยๆ อือ
เกลือก็จะเกลือบ่ห้อยเน่าถ้าเกลือบ่ห้อยเน่าติดผ้านี่เอ้ย
โอ้ย บ่อยากผ่า
อีกะปูตัวเดียวยังยากเลย
เอาจกบังลูก
ฮะ
ตะกี้คือจกดีดี อุ้ย
มันยาก
ปิ่งปิ่งเล็บอีกกู ไป เบิดยัง
บ่ฮู้ดอก ข่อยเอาจอบขูดทะลุยทะลุยทะลุยซื่อๆ จักหมดบ่หมดบ่ฮู้
อ้อย
บ่อึดบ่อยากไปอ้อยดอก
เอาตัวน้อยตายยัง
ไหน
นี่ตัวนี้ตายยัง
โอ้ย หัวมันบ่อึดดอกอ้อย
เต็มอยู่ อ้อย อ้อยดำแม่บวย โอ้ ใบเตยเพิ่นปลูกงามตัวล่ะ
เอาออกที่ละนั่น ให้ไปคาคออยู่ อุ้ย ยาก
ยาก
แม่
ยากแม่สุติ มันอยู่นำแม่ได้ คอแม่ได้ บ่ได้อยู่นำคอลูก
เห็นแล้วมันยากนะ
นี่ ขัว แม่ขัวกองไว้แล้ว แม่บวย ไป ได้พอกินพออยากเอาแล้วแหละ เพราะว่า
มันมาสวย มันฮ้อนแดด
มันฮ้อน แดดฮ้อนแฮง มาแล้วค่ะพี่น้อง สาร
ตา ตา ตา
สารบาดแดดบ่ดำ
ฮะ
ยื่นหาวอยู่บอดบอดอยู่
แล้วมีเป้คือดี
มีเป้นะ
มีอยู่ว่ะ
เป้ก็อยู่นำเถียงแม่บวยพอดี
โอ๊ย มีแต่
นี่ กะปูก็ได้หลายเติบอยู่ ไปละค่ะ สำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ฮ้อนฮ้อน โอ้ย ลูก ห่วย